Wow, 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 yeah, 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 yeah. Come on in. Wow. Wow. Bang, bang. <laughs> Wow, bang, bang, bang. Wow. Yeah.
มามานั่งลงมา
<laughs>
มานั่งกิน
Oh, okay. Come on, let's sit down and eat.
นั่งกินกับ ป๊าป๊าแล้ว
You sit there.
มาสวัสดีครับด้วย
Oh, you okay, my boy?
อันนี้นมเปรี้ยวไหมไม่เอาให้ เอาไหมครับ
Whew.
สวัสดีครับ
Okay, สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เอานมเปรี้ยว
โอเค โทษทีนะคะเดี๋ยวไปนมเปรี้ยวกันค่ะ
Hey, he wants milk, does he? Oh, this looks good.
ไอ้เหี้ย
โทษเต็มเลย
Hey, look, look at this, guys. Mm, fish. Oh, is that nice or what? God, it's hot today. Very humid. Ooh. This looks good, little one. This looks good, little one. Mmm. Looks good and tastes good.
เดี๋ยว
Mmm. Mmm.
อันผัดผัดกะเพราปลาดอลลี่หายพอนี่นะคะอันผัดกะเพราผัดกะเพราใบกะเพราเหลือหมู่บ้านนะคะ ก็เลยผัดนี่ค่ะ
Come on, boy.
you sure what you got it yeah
Mmm, yeah.
นี่นะคะมีอ่าปลาดอลลี่กับ
ตา
ในราคากับแครอท
ไม่รู้
<laughs> ใบกะเพรา
You got.
ข้าว
Ah.
อ่าลูกนี่ของอันนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่ค่ะ
ไหม ไอ
He's eating, is he?
อ่า he eat already
Yeah.
he eat uh with me before
Mmm.
เป็นกับอันนี้กินก้อนละค่ะเพราะว่าเพ่นป้อนลูกเอาไปมา
ไอ้นมเยอะ
ป้อนลูกกินน้ำลูก <laughs> เพราะว่าพออันนี้กินสายคักเติบค่ะเหมือนกินจนจะเที่ยงเป็นรอบไหวมื้อนี้
Mm-hmm. Thank you.
ไอ
<laughs>
<laughs>
ฮ้อนฮ้อนค่ะมื้อนี้ฮ้อนอบอ้าวหลายเลยพออันนี้ยังบ่เปิดแอร์อยู่ค่ะว่าจะลองดูว่าซั่น I said today you not really put air con yet.
Mm.
You want to try how you can cope it.
Hard.
บอกเพิ่นว่าคันบ่ไหวก็ให้เปิดนะคะเพราะว่าเป็นคนขี้ฮ้อนโตใหญ่บ้านเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าอยู่แบบ
Hey, good boy.
เย็นๆพออันนี้อย่างอื่นง่ายหมดค่ะมีแต่เรื่องนี่ล่ะค่ะเรื่อง
Mmm, your drink's nice. Strawberry, yeah? Mmm.
โห
เรื่องความร้อนนี่ล่ะแค่ทนบ่ค่อยไหวค่ะปานใด
What is it?
โดน
Yeah? Milk.
เนื้อ
Strawberry milk.
เนื้อ
เพิ่นก็ได้กินแต่เงาะ
Mmm.
ค่ะ
What is it?
เพราะว่ากินแล้ว
Just milk, yeah? Say milk.
บ่ค่อยอยากข้าวนำค่ะกินปิ้งตับค่ะมื้อนี้ปิ้งตับกับลูกชาย
โนไอปะปะ
Mm-hmm. Mm-hmm.
เกโนไอ
You're gonna say naughty boy papa again, yeah?
ที่บอยปะปะ
<laughs> Naughty boy papa.
You want some more rice, darling? Think
Mm, I think I'm alright, yeah.
นะ
Oh, my little boy, Arnie. Mm.
<laughs>
<laughs>
จะว่าสิเฮ็ดหยังเหรอค่ะมื้อนี้ฮ้อน
Mama.
อืมโอเค
Oh,
โอ้เสียง
Ten.
เสียงเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า
Helicopter? No.
Hi, hi.
Mm-hmm.
ไม่ใช่เหรอลูก อัน
Ten.
แพ่นนันฝากเตือนผู้หญิงที่แบบหาแฟนฝรั่งในเด้อค่ะเด้อเรื่องไอหาทางเว็บไซต์นะคะ มีน้องคนหนึ่งเขียนมามาไอปรึกษา พอดีน้องคนหนึ่งเขียนมาปรึกษานะคะว่าไอคุยกันกับแฟนว่าซั่นแต่บ่เคยเห็นหน้ากันว่าซั่นคุยกันทาง Facebook ว่าซั่นค่ะบัดนี้ผู้ชายน่ะอ่าบอกว่าให้ไปรับกระเป๋าอยู่สนามบินให้ว่าซั่นค่ะบอกว่าให้ถือกระเป๋าให้จนไปถึงอันคอนโดว่าซั่นให้ถือให้ทั้งที่บ่เคยเห็นหน้ากัน ก็เลยบอกว่าอย่าไปเอาเด้อก็เลยว่าจั่งซี้เพราะว่าเพื่อเขาอั่นมียาเสพติดในหันคันดอกค่ะบ่ต้องไปเอาคันดอก I I say yeah <laughs> yeah
Really? That Thai, Thai lady, yeah? No, oh, yeah, yeah.
uh, I I say that uh, I want Thai lady the looking chat to a guy on Facebook or on the website. Uh, the guy tell the lady, Thai lady say, can you pick up and carry my suitcase? But they never meet them, they, they never see together. And
So he, he could have like drugs in it or bomb or something.
yeah,
Or
and and carry until get in the condo, he say.
no, no.
But I, I tell the girl say not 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 go it, not go to see him, and try to call the police what what he Facebook I say. So after that I don't know what's going on, but she she the lady, the girl not contact me.
Hmm.
I don't know what going on after that.
Mm, that sounds like a dodgy uh, drug thing.
Yeah ก็เลยบอกว่าให้ระวังนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นนะคะ บอกบอกให้น้องเขานะคะว่าให้โทรแจ้งตำรวจนะคะว่าอีเมลผู้ชายคนนี้นะคะให้ระวังค่ะ เอากินลูก <laughs> มาหลากหลายเนาะค่ะซุมื้อนี้เนาะ uh, I say scary now people danger everywhere.
Okay.
เพ่นกับพึ่งอัน
Oh, hot.
ลูกข่าวนะคะ
Papa,
พึ่งลูกข่าวที่ว่าอัน
again.
อันอีหยังน่ะ
Papa,
ที่ซับหัว กันน่ะ
Papa, hot, eh?
โทษทีเด้อค่ะเด้อ
Papa,
You gonna give me a massage after on my legs, yeah?
มื้อนี้เว้า ซีเรียสแน่ <laughs> บ่รู้ เรื่องเลยค่ะเพิ่งรู้มื้อนี้ล่ะค่ะ
You worried about Papa?
<laughs> น้องน้องอยู่ในอัน อันในกลุ่มเฮา YouTube เฮาล่ะค่ะ พี่ๆน้องๆเราเว้าสู่เพิ่นฟังมันอ้าวเหรอ
And my boy.
<laughs> ก็เลยไปเปิดอ่านยากบ่ได้เบิ่งทีวีเลยค่ะ
Mm. This is right.
Yeah.
Mm.
มักหลายค่ะ ผัดกะเพราผัดกะเพราปลาดอลลี่
The hand alight, as I keep saying.
The the same I cook you yesterday, but that one is fish.
<laughs> Mm.
Yeah.
Yeah.
Taste better than yesterday or
I think better with fish, actually.
Yeah.
Yeah, definitely.
เพิ่นมักผัดปลาดอลลี่กับใส่กะเพราค่ะ
Mm. I mean, the, the pork is, is okay, but
มาม่า
Yeah, okay, but
this is uh,
มาม่า
better, yeah.
the herbs and all that sort of uh, blends in with the fish. It's sort of
อ๋อโอเค
really good.
มาม่าไม่เอา
โอเค
มาม่าดี
Mm.
เอาพอละพอละ
Is there ginger in here?
เอ้ยโอ้
No, not ginger.
No, what, what am I tasting?
มาม่า กิน
I don't know.
Same garlic, the same.
นมอะไร
Yeah, I can taste garlic, but
มา ม่ากินนมอะไร
เอาอีกเหรอลูก
ใช่
mm.
แต่อันนี้บอลของเฮีย
Mm, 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 mm. Crikey, I'm all on my own. Hmm? Where's everybody gone? Oh, you're back. I thought I was smelling a bit, humming. <laughs>
อันนี้มาสิลูกมา
Go on, boy. There you go, Peepo.
มาแล้วลูกมา
<laughs>
เอายังไงเวลาเอายังไง
Another, another one. Is that for Papa?
ขอบคุณครับยังไง
Thank you, Arnie. Thank you. Cup and cup.
ขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว
Ah, Hima, good boy.
ฮะ
Mm. Ah, there you go. You can have it, okay? <laughs> That's Arnie's drink.
อะไรกิน
Mmm.
ส่วนพออานี่กลับไปอยู่อังกฤษอยู่เจอซีอีกบ่ยอมกลับไปเลยค่ะบ่รู้สิว่าจังใด <laughs> อยากให้ลูกไปเรียนญี่ปุ่นค่ะ I say ask you uh, yesterday we chat about go back to live in uh, your home
Uh,
for Arnie and you say no.
no.
<laughs> เว้าจังใดก็บ่ไปแม่ค่ะเว้าการเป็นจริงเป็นจังเลยค่ะเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอยากให้ลูกชายไปเรียนพุ่นนะคะ
Mm.
ว่ามันดีเนาะค่ะเนาะจะพูดถึงการศึกษาอยู่พุ่นบ่ไปค่ะ <laughs> บ่ยอมไป
Come on, boy. Wee. <laughs> You're like me when I have a beer, I go.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Mm?
อ่า
ครับ อ่าฮะ อันมะเงาะก็ถูกถูกเนาะค่ะสี่โลร้อยนะคะมะเงาะ
Hmm?
four เอ่อ four kilo one hundred บาท for เงาะ
Yeah?
Yeah, cheap, yeah, good.
That's all right.
ทุเรียนไปแยบยัง
Four kilos.
four kilo per
Yeah.
พออร่อย
for one hundred บาท
That's probably back in Jersey, that would be about four pound for one kilo, isn't it? <laughs>
Yeah, for a bill be like that be alright.
Yeah, really?
Two pound, yeah, we be one pound, two pound like that.
No way.
Yeah, it will be.
อาลีทับฟัน
I mean, living in Thailand, you've got all the fruits and uh, vegetables. It's so cheap. It's unbelievable.
Only the meat really, yeah, expensive, yeah.
Yeah.
Only all the meat, all the vegetable and uh, fruit, a lot fruit is cheap.
Mm. Mm.
But you have to eat on the season, yeah, on the season of the fruit.
Mm-hmm. Yeah.
มันว่าอยู่เมืองไทยเฮานะคะผักก็ถูกถูกสะออนคักเนาะห้าบาทสิบบาท โอ้ยมาต่างกันแต่ค่ะกับอยู่เมืองนอก บ้านเขาคือว่าล่ะค่ะมันปลูกยากเนาะ
Tell me when we, when we used to buy the Guernsey crab, the big shanker,
อือฮึ
that used to be about fifteen pound, remember?
Yeah,
You can tell them that for a crab. That'll be
fifteen pound.
fifteen pound in money.
อือฮึ
Tell them that in that
ปูใหญ่ๆเนี่ยค่ะพากันซื้อปูใหญ่ๆเวลาซื้อปูใหญ่มาหนึ่งกินนะคะกับพอนี่
just one crab.
ตัวเดียวนะคะสิบห้าปอนด์ค่ะ
Mm.
สิบห้าปอนด์กับประมาณ เจ็ด
fifteen pound
เจ็ดแปดร้อยบ่ฮะค่ะเจ็ดแปดร้อยบาทบ่ประมาณ นั้นมั้ง
just for one crab.
ค่ะขนาดอยู่เมืองทะเลนะคะ <laughs> ก็ยังแพงอยู่
But tell them that the crab used to sometimes weigh about three or four kilos.
อืม
Heavy crab.
ประมาณหนักประมาณสามสี่กิโลนะคะมันก็โตใหญ่
Mm. Mm. That's good.
Big boy Ali.
Finish.
พออันนี้ต้ม
Thumbs up.
Big boy Ali.
ต้มน้ำอ่าตะไคร้ให้กินนะคะสองสามสองรอบแล้วค่ะเมิดแล้ว
Big boy Ali.
กินดีดี ค่ะ
Big boy Ali.
<laughs> หอมนะคะ เนาะ
Big boy Ali.
ใส่ตู้เย็นไว้ไหมคะต้มหลายๆต้มหม้อใหญ่ๆเลยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะ
Big boy Arnie. Mm.
คะ
Big boy Ali.
Uh, Anthony.
เดี๋ยว
Big boy
<coughs> Got to cut this bit out.
Big boy Ali.
เดี๋ยว
Big boy Ali.
Okay, say again.
Big boy Ali.
Big boy Arnie.
Big boy อันนี้
Say it louder.
Big boy Ali.
อ่ะ
Big boy Arnie.
อันนี้ naughty ไหม
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ครับ
อันนี้ good boy ไหม
ไอ้ผู้ป่วยครับ
อันนี้ good boy ครับ
Is, is,
อันนี้ไม่ไม่ naughty ครับ
มาม่า
เพิ่นว่าอันนี้บ่แม่นคนดื้อนะ
มาม่ามาดู
อันนี้คนดี เด็กดีเพิ่นว่า
ป๊าป๊ามาดูมาม่ามาดู
ครับมามามาดู
ไหม
is, is Papa naughty boy?
ไม่
Oh, thank you.
สอนพ่อกับแม่ล่ะค่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> You're a good boy.
ป๊าป๊าไม่ทำอย่างนี้นะมาม่าไม่ทำอย่างนี้นะ
You got naughty boy Papa, yeah?
อาทิตย์พูดอะไร
<laughs>
เริ่มเลียนแบบเลียนแบบคักคักค่ะเดี๋ยวนี้
Oh, okay. Yabba dabba doo.
เลียนแบบคักเลยค่ะ
Yeah. Right, I think that's it, eh?
อือฮึ
Yep. Okay, guys, thanks for watching. I'm gonna put the aircon on now and, and uh, fall asleep. <laughs> I'm really hot and tired.
ออนไลน์บางทีก็บ่รู้สิไปเฮ็ดอีหยังค่ะฮ้อนค่ะอีหลี
Mm.
ยอมรับพวกเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะเพิ่นเคยเฮ็ดยอมรับว่าเฮ็ดคักแต่ว่าบ่รู้ว่าสิกลับไปเฮ็ดได้อีกบ่ค่ะเพราะว่าเมื่อยค่ะอีหลีฮ้อน ตอกดงยามแบบตาเช้าตาเช้าเนาะค่ะเนาะหรือยามแลงค่ำๆอันนี้มา
Really, really hot. Yeah.
say goodbye แล้ว
Only gonna come and say goodbye.
แล้วครับมา
Come here and say bye-bye.
มานี่ด้วย
Go. Bye-bye, everybody.
อือฮึ
<laughs> uh, cool. Okay, and uh, don't forget to subscribe to our YouTube channel and share our channel, our videos around. Okay, catch you later all.
อันนี้มา bye bye สิครับ
Uh, he's already said goodbye.
อ๋อโอเคโอเคลูกมันไม่ลืมขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs> Oh. Okay, catch you later.
สวัสดีค่ะ
<laughs> Yeah.
จุ๊บจุ๊บด้วยมาจุ๊บจุ๊บด้วยอืม